โครงการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ในระดับสถานีตำรวจ สถานีตำรวจภูธรประจันตคาม ดินแดนไม้กวาดงาม หรือเรื่องนามน้ำตกใส ภัยเศรษฐกิจอำไพ รวมหลากหลายหัตถกรรม อนุสาวรีย์พระภักดีเดชะ ท้าวอุเทน พ่อเมืองประจันตคาม ในพื้นที่ประจันตคามประชาชนส่วนใหญ่มีอาชีพเกษตรกรรม ประจันตคามมีสถานที่ท่องเที่ยวเช่นน้ำตกแก่งคลองช้างคลาน น้ำตกสาวน้อย แต่ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ก็ยังมีอยู่ไม่ว่าจะเป็น 1. ปัญหายาเสพติด 2. ปัญหาเด็กแว้น 3. ปัญหาผู้ป่วยจิตเวช ควบคุมงานด้านการป้องกันและปราบปรามตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรี กำกับโดยพลตำรวจตรีเกียรติศักดิ์สะทองออย ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรี พร้อมด้วยพันตำรวจเอกภาสกร ทุนทรัพย์ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรี ร่วมกับสถานีตำรวจภูธรประจันตคาม โดยมีพันตำรวจเอกชวลิต สุธรรมาจารย์ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรประจันตคาม พันตำรวจโทอติเทพพงษ์สุวรรณ รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรประจันตคาม พันตำรวจโทสุทัศน์ทองกล่อง สารวัตรสืบสวนปฏิบัติหน้าที่งานป้องกันปราบปราม หัวหน้าชุดมวลชนสัมพันธ์ สถานีตำรวจภูธรประจันตคามรวมกับเครือข่าย ภาคประชาชน ร่วมกันขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน นี่คือที่มาของ Stronger Together โครงการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ในระดับสถานีตำรวจ เพื่อสนับสนุนการป้องกันอาชญากรรม มีเครือข่ายประชาชนเพิ่มขึ้น และเพิ่มความหลากหลายทั้งผู้นำท้องถิ่น ผู้นำชุมชน ผู้นำสาขาวิชาชีพ ผู้นำทางความคิด ผู้มีบทบาท และยอมรับในสังคมอาสาสมัครตำรวจชุมชน อสมปราชญ์ชาวบ้าน และประชาชนจิตอาสาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจากปี 2567 มีเครือข่าย 51 คนในปี 2568 เพิ่มเป็น 61 คนมีเครือข่ายเพิ่มขึ้นทั้งหมด 56 คน เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดมวลชนสัมพันธ์มีการลงพื้นที่พบปะกับเครือข่ายและแนวร่วม เพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาตามความต้องการของประชาชนอย่างต่อเนื่องทุกเดือนมีการลงพื้นที่จริงกว่า 15 ครั้ง
ตำบลอสม นะครับและก็เครือข่ายภาคประชาชนนะครับที่มีส่วนร่วมในโครงการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชนในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนระดับสถานีตำรวจนะครับ
หัวหน้าสถานีมีการลงพื้นที่กว่า 10 ครั้งมีการสื่อสารผ่านช่องทางสื่อสังคมออนไลน์เช่น LINE Facebook Instagram Clubhouse มากกว่า 176 ครั้งในรอบ 8 เดือน มีการรับแจ้งปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนมากถึง 74 เรื่องควบคุมทั้งปัญหาด้านสังคมปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมปัญหาด้านความขัดแย้ง มีการเสนอปัญหาและความต้องการของประชาชนให้คณะกรรมการระดับสถานีตำรวจแก้ไข มีการเสนอปัญหาและความต้องการของประชาชน ที่สถานีตำรวจไม่สามารถแก้ไขได้ให้คณะกรรมการระดับอำเภอ มีกระบวนการเสนอปัญหาและความต้องการของประชาชนสู่ระดับจังหวัด ผลการแก้ไขปัญหาทั้งหมด รวม 74 เรื่องแก้ไขสำเร็จไปแล้ว 100%เต็ม ปัญหาที่ได้รับการแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรม เช่นปัญหาเด็กแว้นขับรถเสียงดังก่อความเดือดร้อนรำคาญ ตรวจยึดรถจักรยานยนต์ที่ผิดกฎหมาย ปัญหาการค้ามนุษย์ ได้รวมกับวัฒนธรรมจังหวัดปลัดอำเภอตรวจสถานบริการในเขตพื้นที่ ปัญหาบุหรี่ไฟฟ้า มีการประชาสัมพันธ์แก่ครูนักเรียน ในสถานศึกษาให้รู้ถึงพิษภัยของบุหรี่ไฟฟ้า ได้ขับเคลื่อนโครงการตำบลยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติ มีการนำผู้สมัครใจเข้าร่วมโครงการจำนวน 25 คน ลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์และเอ็กซเรย์ตรวจปัสสาวะหาสารเสพติด มีการตรวจปัสสาวะกลุ่มเป้าหมายที่มีอายุช่วง 12 ถึง 65 ปี จัดกิจกรรมทางศาสนาเพื่ออบรมจิตใจแก่ผู้เข้ารับการบำบัด กิจกรรมฝึกอาชีพ ได้เข้าเยี่ยมชมโครงการฝึกอบรมอาชีพ และพัฒนาฝีมือให้กับประชาชนในตำบลบ้านหอย เยี่ยมชมการทำขนมจีน ด้านการปราบปราม มีการจับกุมผู้กระทำความผิดทั้งผู้ค้าและผู้เสพ ชุดมวลชนสัมพันธ์ได้รับแจ้งจากเครือข่ายภาคประชาชนว่า มีผู้ป่วยจิตเวชที่รักษาตัวที่โรงพยาบาลจิตเวชจังหวัดสระแก้วชื่อนายฮัลลอใจเกษมจะส่งตัวกลับมาเฝ้าดูอาการที่บ้านเลขที่ 30 ตำบลประจันตคาม ได้ลงพื้นที่เพื่อทราบปัญหาและหาแนวทางการแก้ไข ได้ร่วมประชุมกับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลประจันตคาม พร้อมภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง พันตำรวจโทสุทัศน์ทองกล่อม พร้อมชุดมวลชนสัมพันธ์ ลงพื้นที่เยี่ยมนายฮัลลอใจเกษมมีอาการดีขึ้น ไม่มีอารมณ์ก้าวร้าวรุนแรงทำร้ายคนในครอบครัว
ขอขอบพระคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรสพอประจันตคามทุกท่าน ที่ให้ผมมีชีวิตที่ดีทุกวันนี้มีงานมีการทำและครอบครัวผมได้มีความสุขอบอุ่น ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนครับ
มีการจัดเก็บข้อมูลวิดีทัศน์ในรูปแบบเอกสารภาพนิ่ง และภาพเคลื่อนไหวจำนวน 50 เรื่อง มีการเผยแพร่ผลการปฏิบัติตามโครงการสร้างเครือข่าย ในรูปวิดีทัศน์ทางสื่อสังคมออนไลน์อย่างต่อเนื่อง และสม่ำเสมอ นอกจากนั้นยังสามารถควบคุมคดีอาญา 5 กลุ่มผ่านเกณฑ์ทุกด้าน พร้อมทั้งได้แรงสนับสนุนจากผู้บังคับบัญชาที่ได้ลงพื้นที่มอบนโยบายอย่างใกล้ชิด พลตำรวจตรีนันทวุฒิสุวรรณละอองรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 พร้อมคณะได้เดินทางมาตรวจประเมิน โครงการ Stronger Together และพบผู้นำชุมชน และเครือข่ายภาคประชาชน
ค่ะ เมื่อครั้งก่อนอดีต ชาวบ้านเข้าถึงตำรวจได้ยาก ยกเว้นผู้นำชุมชน แต่ทุกวันนี้ตำรวจชุดมวลชนสัมพันธ์ของโรงพักประจันตคามนำโดยท่านสารวัตรสุทัศน์เข้าไปทำให้ชุมชนชาวบ้านกับตำรวจ เขามีความผูกพันกันตำรวจมาช่วยแก้ไขปัญหาให้เขามาเป็นที่ปรึกษาให้เขา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องยาเสพติด หรือว่าเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์
และได้ลงพื้นที่พบประชาชนรับทราบปัญหาความเดือดร้อน และตรวจเยี่ยมผู้ป่วยจิตเวช สถานีตำรวจภูธรประจันตคามโดยชุดมวลชนสัมพันธ์ ร่วมกับภาคประชาชนป้องกันอาชญาในโครงการ Stronger Together มีความตั้งใจจริง ที่จะร่วมกันแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่อำเภอประจันตคามให้สงบสุข และประชาชนมีความสุขรู้สึกปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ด้วยความปรารถนาดีจากตำรวจภูธรประจันตคาม